ฮสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้
ไหนว่าไม่อยากสัญญา
รีบอัดมากๆขนาดคลิปกิจกรรมยังรีบอัดเลยเนาะ
อยากทำใจให้สงบ ทำไมไม่พยายามแต่งออกมาเพื่อ
ก็คลิปกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแล้วไม่ก็ประกาศผลพรุ่งนี้ไม่ก็วันพุธนะคะ
ก็เพราะมันไม่จำเป็นต้องทำอีกแล้วไง เพราะฉันจะไม่หนีความรู้สึกของตัวเองอีก
ก็เราจะมาแจ้งนะคะว่าเรามีchannel กลุ่มแล้วนะคะ ชื่อ channel ว่า Squishy Family Gang นะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูนะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตามหน้าจอนี้ด้วยเนาะถ้าขึ้นนะคะ
เจอคำตอบของหัวใจแล้ว
นี่นะคะ พิมพ์ไปว่า Squishy Family เดี๋ยวให้ดูเนาะ
มันคือความจริง จากความรู้สึกของหัวใจฉัน
และคำตอบของหัวใจคุณคืออะไร
คำตอบของหัวใจฉัน
นี่นะคะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ
อยู่ตรงหน้าฉันแล้ว
Squishy Family Gang นะคะ นี่ก็จะลงเป็นนี่ค่ะ ก็เราแนะนำตัวไปแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เป็น
ฉันเหรอ
intro กลุ่มนะคะเดี๋ยวให้ดู
คำตอบของหัวใจคุณคือฉันเหรอ
เพลงสนุกมากเลยเนาะ ก็ฝากไปคอมเมนต์ ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ายอด subscribe อันนี้ขึ้นเร็วนะ จะเพิ่มของรางวัลให้ด้วยนะ โอเค อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเพิ่มของรางวัลนะคะ ถ้าคนติดตามเยอะขึ้นในช่องกลุ่มเนี่ย เยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ การติดตามไว้ให้นะคะ โอเค ถ้าอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนติดตาม ช่องนี้เพิ่มขึ้นเยอะก็จะเพิ่มของรางวัลนะคะ โอเคนั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ